สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะนำความรู้เรื่องหลักกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องเวลาการทำงานมาฝากกันนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลจากเพจกฎหมายแรงงานอีกเช่นเคยนะคะ นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานเกินวันละ 8 ชั่วโมง ต้องจ่ายค่าล่วงเวลาให้แก่ลูกจ้างนะคะ หลักกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องเวลาทำงานมีดังนี้นะคะ 1. กฎหมายห้ามไม่ให้นายจ้างประกาศเวลาทำงานเกินวันละ 8 ชั่วโมง สัปดาห์หนึ่งไม่เกิน 48 ชั่วโมง มีข้อยกเว้นบ้างกรณีงานตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะคะ 2. ถ้าทำเกินวันละ 8 ชั่วโมง ต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อนเป็นคราวๆไป 3. คดีนี้นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานในเวลาทำงานปกติ ตั้งแต่ 7.30 ถึง 20.00 น. เป็นการทำงานวันละ 12.50 ชั่วโมง เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดคือวันละ 8 ชั่วโมง 4. ต้องถือว่านายจ้างให้ลูกจ้างทำงานเกินกว่าเวลาทำงานปกติ ที่กฎหมายอนุญาต ลูกจ้างจึงมีสิทธิ์ที่จะรับค่าล่วงเวลาไม่น้อยกว่า 1.5 เท่า ของค่าจ้างปกติรายชั่วโมง และค่าล่วงเวลาในวันหยุดไม่น้อยกว่า 3 เท่าของค่าจ้างต่อชั่วโมง 5. คดีนี้ลูกจ้างมาฟ้องหลังจากเลิกจ้างแล้วก็สามารถทำได้ แต่ระวังอย่านานเกินเพราะว่าจะขาดอายุความนะคะ 6. คดีนี้นายจ้างจึงต้องจ่ายค่าล่วงเวลาชนิดแทบล้มละลายกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะศาลให้คำนวณว่าทำงานเกินวันละ 8 ชั่วโมงมากี่วัน กี่เดือน กี่ปี ก็ให้นำมาคำนวณพร้อมกับคิดดอกเบี้ยให้ร้อยละ 15 ต่อปีอีกด้วยนะคะ ที่มาก็จะเป็นคำพิพากษาฎีกานะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลจากเพจกฎหมายแรงงานนะคะ ก็นำมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นความรู้นะคะ ในระหว่างที่เราทำงานอยู่นะคะ ว่าที่ทำงานเราเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องกฎหมายแรงงานนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เพจกฎหมายแรงงาน แล้วก็ไปกดติดตามเพจได้นะคะ เพื่อที่ได้รู้เรื่องกฎหมายแรงงานให้มากขึ้นนะคะ เพื่อเราเวลาทำงานแล้วเราจะได้ไม่ถูกนายจ้างเอาเปรียบนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำข่าวมาฝากกันเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ